ผ่านการผ่านรอบแรกมาไม่ถึงยกนะครับก็ความได้เปรียบอยู่ที่ว่าได้พักนานพักยาวในขณะที่ไข่มุกขาวต่อยสามยกอะไรจะเกิดขึ้นครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ Nakonratchasima คุณวิเชียรนะครับจันทระโนไทยด้วยแล้วก็คุณมานะนะครับชูขันทองนะครับผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
ครับอุบล ก็คือขวัญข้าวบุรีรัมย์ก็คือไข่มุกขาว
ก็เรียนแฟนๆหน้าช่องเจ็ดสีให้ดูตรงขอบกางเกงนะครับอย่าไปสังเกตตรงนวมทวินสเปเชียลของคุณณรงค์ว่องประเสริฐการอาจจะสีน้ำเงินเหมือนกันให้สังเกตกางเกงของโตโยต้าครับ แถบแดงมุมแดงแถบขาวแถบน้ำเงินมุมน้ำเงินครับ
ก็ ครับแถบแดงก็คือขวัญข้าวนะครับขอบน้ำเงินนั่นก็คือไข่มุกขาว
แล้วก็เปิด สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับกิฟซี่มาร์เก็ตแหล่งรวมสินค้านะครับวินเทจติดถนนรามคำแหงนะครับ รามคำแหงหนึ่งร้อยนะครับคุณปัญญาทองไทย
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้ใช้สุทันปุระเขตครับคุณสุทธิพงศ์
ยกแรกครับยกแรกของ
ผู้
<coughs> รอบรองชนะเลิศนะครับเรียกว่าถ้าเกิดว่าผู้ชนะในคู่นี้ครับรับเงินรางวัลอย่างน้อย สองแสน บาทและสิทธิ์เข้าไปชิงรถ โตโยต้าไฮลักซ์รีโวสนามสุดท้ายที่จังหวัดชลบุรี ด้วยครับมาเรียกว่ารางวัลเพียบเลยทีเดียวสำหรับนักชกที่ทำการแข่งขันกับมวยรอบมาราธอนของโตโยต้าและ ซี พี ครับ
นี่คือการคืนความสุขนะครับทั้งโตโยต้าทั้ง ซี พี แล้วก็ทีมงานเพชรยินดีแล้วก็จังหวัดที่มีความสุขที่สุดนาทีนี้น่าจะเป็นอุบลกับบุรีรัมย์ครับ
มาลุ้นบนเวทีนะครับ ไม่ง่ายนะครับขวัญข้าวจะเคี้ยวทางไข่มุกขาวนะครับ เรื่องฝีมือนี่ไม่ต้องห่วงแล้วไข่มุกขาวนี่ทุกลูกเลยทีเดียว
ผู้ชนะ
นี่นะครับแฟนมวยชาวไทยวันนี้มีความสุขมากๆนะครับชมศึกมวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโวแล้วก็คาราวานซีพีเอฟด้วยครับ
ผู้ชนะของคู่นี้จะได้ยืนแป้นเพื่อชิงนะครับ เป็นการชิงแชมป์สนามที่สี่
นี่ถ้าไปจัดลุมพินีรามอินทราหรือว่าวิกแอร์ราชดำเนินนี่ชั้นสามชั้นสามนี่ห้าร้อยสบายสบายคุณสุทธิพงศ์
ภาษามวยต้องบอกว่าวิกแตกครับวิกแตกโอ้เรียกว่ามวยไทยเนี่ยสี่คนนี่ถือว่า
โอ้โห เอ อ
คู่ขี้มากแล้วก็
แต่แต่วันนี้สามยกนะสามยกนะ
ครับ
ไม่ใช่ห้ายก
เวลานี้ที่
ต้องดูดีๆ
เวลานี้คุณนกครับที่คัดมาเนี่ยนะเป็นมวยที่ค่าตัวแพงๆทั้งนั้นเลยทีเดียวนะครับ
อ่า ต้องบอกว่าถอดถอดหัวใจเสียเนามาเลยครับ
ในนามของ เออ
หลังมุมแดงครับโทนรุ่งทิพย์แชมป์มาแล้ว เชียร์ขวัญข้าวอ้าวหมดยกพอดีพักสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมา
ยกโป้งให้ครับยกโป้ง ชมผลงานในรอบสองนะครับ ขวัญข้าวกับไข่มุกขาว อุบลกับบุรีรัมย์ตัดเชือกกันทั้งสองคู่ นะครับ ก็ผลงานนั้นดูลำบากจริงๆครับเดี๋ยวตามกันต่อนะครับ ขอบคุณบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า จี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บริษัทโกมินส์โปรดักต์จำกัดเครื่องดื่มเกลือแร่ซินเนจีเครื่องดื่มเกลือแร่รอยจันดีและบริษัทสยามคูโบสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดรถแทรกเตอร์คูโบต้าขอบคุณตำรวจทางหลวงครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับคุณวิเชียรนะครับสมภพโรจน์จากโตโยต้าเคมอเตอร์โชว์รูมถึงยี่สิบเอ็ดแห่งหลังไงสิบเจ็ดแห่งนะครับนอกเหนือจากนี้ไทยวัฒน์ประกันภัยด้วย
ขวัญข้าวจะเดินแล้วนะครับ อายุแก่อ่อนกว่ากันสี่ปีครับ ขวัญข้าวปีนี้ยี่สิบไข่มุกขาวนั้นยี่สิบสี่แล้วก็ได้ความสดกว่าสี่ปี
ต้องเดินบี้แล้วขวัญข้าวนะครับ ของศึกมวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโวคาราวาน ซี พี เอฟ ของโตโยต้ามอเตอร์เอ้าเดินแล้ว
โอ้เบิ้ลแข้งเลยครับไข่มุกขาวแม่วางทั้งซ้ายทั้งขวาครับ
เอ้า
นะครับ
นอกเป็นของนายในจะเป็นของฉันหรือเปล่า
อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมแล้วครับว่ารอบสองนั้นเข้มข้นถึงเดือด
ตีนายักษ์ขู่แล้วขวัญข้าว เอ้าไข่บุ๊กเอ้ายังเตะเอ้าโยนเข้าไม่โดน
มาถึงตรงนี้ครับยังดูไม่ออกนะครับว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบเรียกว่าแม่อาวุธทันกันแล้วครับประเภทมวยเอกด้วยกันฝ่ายน้ำเงินนี่ดังมาก่อนครับชื่อเสียงดังมาก่อนแต่ว่าตอนนี้ฝ่ายแดงแม่ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆเช่นกัน
โอ้เป็นลุมพินีรามอินทราและวิกแตกคู่นี้ประเภทรักพี่เสียดายน้องเลยนะครับ
โอ้
สามยกอะไรๆก็เกิดขึ้นได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นไข่มุกขาวน้ำเงินขวัญข้าวแดงนะครับเอ้าโหแทงสวยเอ้ายังติดเอ้าเดินเดินเสียบแล้วนะครับขวัญข้าว
พี่กับน้องครับ ยี่สิบกับยี่สิบสี่
โอ้แตกหักเลยครับสนามที่สี่ถือว่าเป็นสนามสุดยอด หาอีกสองรายครับไปชิงชนะเลิศช่วงเดือนธันวาคม
ในสนามก่อนก็มีเจ้าเพชรมรกตครับเพชรมรกตและมะนาวหวานเข้าไปยืนรอแล้ว
โอ้ย เอา
โอ้โหโดนชน
เตะได้เตะไปขวัญข้าวเตะได้เตะไปครับ
เดินแล้ว
โอ้ยโดนแทงเอาโดนแทงโดนเตะใครดีใครอยู่
กองเชียร์มีความสุขจริงๆครับ
ชนตลอด ดับเครื่องชนขวัญข้าว ชนเอาเตะได้เตะไปเตะไปไข่มุกไข่มุกเตะอีกเอาอย่าหยุดอย่าหยุด โอ้โห
นอกกับในครับ ขวัญข้าวนั้นเน้นในในขณะที่ไข่มุกขาวนั้นใช้ แข้งยาวๆสกัด
ว่าครบเครื่องครบเครื่องทั้งคู่แหละครับว่าแต่ว่าตอนนี้ขวัญข้าวครับมาเปิดเกมบอมวงใน หมดยกที่สองก่อนครับ
โอ้บีบหัวใจกรรมการด้านล่างสามท่านแล้วล่ะครับ
ท่านผู้ว่าราชการและก็ท่านผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ครับชอบใจจริงๆ
คู่นี้สนุก ขอเสียงเป็นกำลังใจให้มวยทั้งคู่ดังๆสักครั้งครับ
ภาพช้านะครับ เป็นผลงานในยกที่สองครับรอบรองชนะเลิศคู่แรก ขวัญข้าวนั้นกางเกงขาวแถบแดงครับคนที่เดินนะครับที่หนุ่มกว่ามวยจากตาลสุมอุบล ประกบแล้วตีในขณะที่ไข่มุกขาวจากบุรีรัมย์นั้นใช้จังหวะ อาวุธยาวๆสกัดการเดินของขวัญข้าว ขอบคุณนะครับจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังคุณสายชนใจพัสกุลนีเวฟอร์เมนบริษัทนิวตันฟู้ดอีควิปเมนต์จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำน้ำแข็งนิวตันและอุปกรณ์ ครัวนิวตัน
มาลุ้นกันยกสุดท้ายนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทั้งกอแก้วกรดอะมิโนโปรตีนด้วยครับแล้วก็จิวเจิ้งอีชี่ปูเซินคุณสายชนด้วยเอายกสาม
ใครจะได้ขึ้นยืนแป้นเพื่อรอชิงชนะเลิศ
ก็ เอาละครับเดี๋ยวติดตามนะครับคู่นี้ใครจะตีตั๋วใบแรก โอ้โหดูครับวงนอกวงในที่ใช้ได้ครับไข่มุกขาวเตะโชว์หน้าสิริมงคลลูกสิริพัฒน์เลยครับ
ต้องลุ้นกันถึงยกสุดท้ายเลยครับคู่นี้โอ้โห ต้องขอบคุณครับท่านพลเอกวันชัยนินเขียวครับประธานที่ปรึกษาเพชรยินดีท่านพลโทอนันต์ศักดิ์ลักษณะละไม้ครับที่ปรึกษาเพชรยินดีและดรภานุพงศ์ทิพยเสวตครับ
อืม นี่ครับ ไม่มียกสี่ครับ
นายก
ไม่มียกสี่
มาดู พละกำลังหรือว่าศิลปะแม่ไม้มวยโอ้โหแทงสวยแทงอีกดอกหนึ่งขวางหน้าขวางหน้าขวางหน้าโอ้
โอ
เทล้มอยู่ข้างบนเล
สม
ย
มาหามา
ราคาจริงๆครับมวยรอบโตโยต้ามาราธอนต้นตำรับสามยกของเพชรยินดีสมราคาครับคู่นี้เอ้าใครจะเบียดเข้าป้ายใครจะเบียดเข้าป้าย
เรียกว่า
มาเลยมาเลย
โอ้โห
ออกทางไหนครับ
เต็งหนึ่งหรือม้ามืดโอ้โหตอนนี้คู่ขี้มากครับรูปเกม
อืม
อือหือ
ไข่มุกขาวก็มาโอ้ย
โอ้
โอ้
เกือบหล่นข้างล่าง
ดูครับ โอ้ออกไปนอกเชือกแล้ว
หลุดออกไปนอกเชือกเลย
โอ้มันจริงๆเลยนะครับ
อย่างนี้แหละครับต้นตำรับครับ
ยังเดินอยู่ ไข่มุกขาวยังเดินอยู่นะครับ
พอเท่าแม่เท่านี้ไม่มีใครนั่งเก้าอี้แล้วครับนาทีนี้ยืนเซิร์ฟกันหมดแล้วครับดูครับนี่ครับศิลปะแม่ไม้มวยไทย โอ้โหโอ้โหคนละทีคนละตีนกับภาษามวย
แลกแข้ง หมัดแข้งจับตี แม่เหนื่อยไปตามๆกันครับกองเชียร์ทั้งสองฝั่ง เดินต่อครับไข่มุกขาว หมัดเจอแข้งแลกกัน
โอ
โอ้โห้ขึ้นการคอ
ย แม่เกือบเหนียวก้านคอครับไข่มุกขาว
ไม่มียกห้าครับยกสี่ไม่มี
โอ้ ขวัญข้าวนั้นชกแค่ยกเดียวครับรอบแรก
โอ้ พอมาเข้าทรงแล้วนี่ตั้งรับเลยนะครับขวัญข้าว
มวยระดับนี้ครับพลาดนิดเดียวนี่แม่ชี้ตัวผู้แพ้ผู้ชนะเลยหรือเปล่าครับแม่ต้องติดตามชม
ก็ นี่ถือว่า เป็นการต่อสู้กันระหว่างนักสู้ที่มี ไอ คิวยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งสองฝั่ง
แม่ระหว่างคิ้วนี่มีรอยตำหนินิดหน่อยครับขวัญข้าว
จบแล้วครับ จบแล้วครับ อุบลราชธานีกับบุรีรัมย์นะครับใครจะยืนแป้นเพื่อรอเป็นแชมป์คนที่สี่ เดี๋ยวเราจะได้ชมภาพช้าแล้วครับเป็นไฮไลท์ทั้งหมด มาแล้วครับดูนะครับถีบโอ้โหลูกนี้ถีบด้วยซ้าย เตะซ้ายคืนแล้วต่อยขวาสลับมาซ้ายเตะหน้าขา ดูครับจังหวะประกบโดนกันนะครับมีศอกเสริมขึ้นมา สำหรับขวัญข้าว ก็ถือว่ายกสุดท้ายนี่โชว์กันหมดนะครับ คิดอะไรได้ ต้องทำทันที ดูครับการเดินของขวัญข้าวและการตั้งต้องตั้งตั้งรับของไข่มุกขาว จังหวะแรกแข้งครับใกล้ๆจะหมดยกที่สาม และ ผลสุดท้ายครับ ผลการตัดสินผู้ชนะได้แก่ ขวัญข้าว ม.รัตนบัณฑิตครับจากอุบลราชธานี จากอำเภอตาลสุมครับยืนแป้นเพื่อ รอชิงชนะเลิศพบกับคู่ต่อจากนี้ พักสักครู่